มาทำไมถึงเลือกที่นี่อ่ะ
ใหญ่ ยาว ดกอะ
กาแบบว่าคนไม่ดีนะ อันตรายนะนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยอยากฝากอะไรไหม
คนไม่ดีมันก็มีอยู่ทุกที่คนดีมันก็มีอยู่ทุกที่แต่ว่า มันก็ต้องมีคนดีมากกว่ามันเมืองถึงมันจะอยู่รอดถูกไหมล่ะคะ
เขาให้เกียรติ
อืม
สิทธิ์เท่าเทียมกันหมดเลย
นี่สักเหรอ เธอสักเหรอ
สากค่ะสากสากค่ะ
หนุมานอยู่ยงคงกระพันเมตตามหานิยม
สนับสนุนโดย Easy Study Abroad สนใจเรียนต่อสหรัฐอเมริกาหรือแคนาดากับเซตสามารถติดต่อทาง ไลน์ แอดหรือทาง Facebook Page ได้เลยนะครับ
I'm gonna wait up every night. I'm gonna get you right, alright. It's
สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับจาก Seattle Washington State เนาะก็ ตอนนี้เซตยังอยู่ที่วอชิงตันนะ ก็ยังอยู่ที่ Seattle ไม่ใช่อยู่ที่วอชิงตันพูดอะไรเนี่ยงงหมดแล้ว ตอนนี้นะครับกำลังจะไปที่ที่หนึ่งนะเขาจะบอกว่าเป็นเมืองไทยขนาดย่อมใน Seattle เลยทีเดียวนะครับ ก็คือเป็นงานไทย Festival ในสองพันยี่สิบสามเนาะคืองานนี้เขาจะจัดทุกๆ ปีอยู่แล้ว แล้วงานนี้ก็ติด สอยห้อยตามคุณมาซาร่านะครับ คุณมอสลาม <laughs> นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูว่างานนี้มีอะไร พี่มอสเคยมางานนี้มาก่อนปะ
ไม่เคยครั้งแรกเหมือนกันตื่นเต้นมาก
เขาบอกว่า
ขอบคุณคนขับรถนะคะ ที่จะพาเราไป
ครับผม
เฮ้ยขับจับพวงมาลัยด้วยดิ
โอเคครับผม นี่นะครับวันนี้วันเสาร์นะก็ดู รถติดมาก เพราะว่าคน Seattle เนี่ยปกติที่เนี่ยฝนจะตกบ่อยมาก แต่วันนี้คือแบบ อ่าแดดออกคนก็แบบว่าชอบที่แบบทำ outdoor activity หน่อยเนาะที่นี่
Do you ever feel you don't get out what you're putting in? All your hopes and efforts.
อ่ะตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วอ่ะเขาจะจัดกันที่ตรงมันเป็นพื้นที่ของโบสถ์นะ จะบอกว่ารถติดมากโหวันนี้คนน่าจะเยอะเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวลองดูว่า อ่า มีอะไรบ้างนะสำหรับงานนี้เซตไม่เคยมาเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ครั้งแรก อ่าแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับเซตอยู่อ่าในงานไทย Festival สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ ในเมือง Seattle เนาะนี่สังเกตดูรอบๆ โอ้โห มีบงมีบูธแล้วคือใหญ่มากเลยนะ ไม่ได้งานเล็กๆนะครับผมอ่าแล้วตอนนี้นะครับก็นี่ตรงนี้ในส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นบูธต่างๆเนาะแล้วก็โซนฝั่งนั้นนะครับก็จะเป็นโซนอาหารนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างกับงานนี้ อ่าแล้วครับตอนนี้นะครับเขาก็ประกาศเปิดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ครั้งแรกของเซตนะเขาบอกว่าหยุดจัดมา สี่ ปีนะครับปีนี้เป็นปีแรกเนาะที่อ่าเพิ่งมาจัดอีกรอบหนึ่งหลังจากโควิดนะครับอ่ะสวัสดีครับอ่ะเป็นไงบ้างไม่ได้คิดว่าจะเจอเลย พี่เอกเนี่ยเนี่ยเจอจนได้ละคือหลายคนบอกว่ามา
โอ้
Seattle ต้องมาเจอพี่เอกหน่อย
นี่ไงบีบีก็ชอบดูน้องเขานะฮะ
<laughs> มันนอกใช่ไหมพี่
เออชอบพาไปเที่ยว ชอบพาไปเที่ยว เที่ยวตลอดเลยอ่ะ ไม่ต้องทำงานเลยเหรอ
ทำดิครับ <laughs> อ่าตามหลายๆคนเรียกร้องเนาะก็เจอพี่บีกับพี่เอกเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าตัวจริงอ่ะต้องต้องมีนุ่นด้วยไหม
อ๋อทำ อ่านี่ตัวจริงตัวจริง คอมเมนต์คอมเมนต์หน่อยนะฮะว่าตัวจริงเป็นยังไงบ้าง อยากรู้
<laughs> สวัสดีครับผม
แก่แก่กว่าในทีวีหรือเปล่า
อ่า ดูเรื่องจีจีนะวันนี้น้องนโมไม่มาเนาะ
นี่ อันนี้ ของนโมไม่มานะครับ
แล้ว Seattle มันมีดียังไงทำไมถึงพี่เอกกับพี่บีถึงเลือกอยู่ Seattle ผมอยากรู้นิดนึง
เอาจริง ๆ นี้ก็คือตั้งแต่มาเนี่ยนะ
ครับ
ตั้งแต่มานี้คือไม่มีโอกาสไปที่อื่นเลย ตรงมาที่ Seattle เลย แล้วก็เท่าๆกับที่ไปเที่ยวหลาย ๆ รัฐนะก็ชอบที่นี่เลย
ครับ อืม
รู้สึกก็ชอบ
ก็ยังเป็นบ้านอยู่ใช่ไหม
เออยังยัง
ขอข้อดีแบบ Seattle สามสามอย่างได้ไหมสำหรับน้องที่จะย้ายมาหรืออยากเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ก็หนึ่งก็คือมีสี่สี่ฤดู
สี่ฤดู
สี่ four season ก็คือได้ครบหมด
อืม ใช่ ฝนอาจจะเยอะนิดหน่อยนะครับ แต่อยู่ ๆไปนี้ก็
แต่ แต่แต่ไม่เปียกฝน
เออบาง
แต่ไม่เปียกฝน
บางคนอาจจะกลัวแต่มันไม่ได้ฝนตกรุนแรงอะไรอย่างเงี้
ใช่
แต่อาจจะเหงาหน่อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนชอบธรรมชาติคือแนะนำเลยถูกไหม
ยอากาศ เออเหงาๆใช่
เอาตอนนี้นะครับผมเซตก็อยู่กับอ่าคุณต่อหรือพี่ต่อเนาะ
ครับ ครับ
ครับเป็นอ่ากงสุลใหญ่ประจำประจำที่อเมริกา
ใช่ครับที่ แอล เอ Los Angeles ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับงานนี้เป็นไงบ้างครับพี่ต่อ
สนุกดีครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ชุมชนไทยที่ Seattle นะครับจัดต่อเนื่องมา
ครับ
หลายปีแล้วนะครับ ปีนี้เป็นครั้งที่ แปด แล้วก็เว้นเว้นวรรคไปตั้ง
อ่า
สาม ปีในช่วงโควิด แล้วก็ aftermath ของโควิด
โหนี่ในรอบสามปีเลยถูกไหมครับ
นะครับ เป็นครั้งแรกในรอบสาม
อืม
ปีเนี่ยก็กิจกรรมมีบูธมากมายเลย บูธเนี่ยประมาณ
ครับ
แปดสิบ บูธเลยนะฮะนั้นไซส์เนี่ยไม่ใช่ไซส์เล็ก ๆ เลยนะครับ เพราะชุมชนไทยที่อยู่ใน Seattle เนี่ยก็ใหญ่เป็นอันดับสองเอ่อในเขตอาณาของของพวกเรา
ทุกอย่าง
มีทุกอย่างครบครบทุกอย่าง
ในงานนี้ครบหมด
ครบทุกอย่าง
เห็นเขาบอกว่ามีแบบว่าอะไรอ่าเวิร์กเวิร์กช็อปมวยไทยด้วย
อ่าใช่ fighting ด้วยนะ มีมามาครบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต่อไป
เดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยวโดนต่อยซะก่อน <laughs> เดี๋ยวไปจอยครับ เดี๋ยวไปจอยนะฮะรัฐที่ใหญ่ที่สุด
<laughs> ได้ครับ
คนไทยเยอะที่สุดก็ยังเป็นแคลิฟอร์เนียอยู่
แน่นอนละ
แต่รองลงมาคือที่นี่เลยครับวอชิงตัน State
อ่ะเดี๋ยวเรามาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวลองไปซุ้มสอยดาวดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับพี่อันนี้มีอะไรบ้างครับเป็นซุ้มอะไรเอ่ย
เป็นซุ้มสอยดาว
สอยดาวแล้วคืออ๋อโอเคครับโอเคคนไทยอยู่ที่นี่เยอะไหมครับ
ก็เพิ่งรู้ว่าเยอะค่ะ เยอะ
เพิ่งรู้ว่าเยอะด้วย
เพิ่งรู้ว่าเยอะเพราะว่าพี่เพิ่งมาอยู่ได้สามปีครึ่ง
อ๋อพี่ย้ายมาจากที่ไหนครับ
เอ่อประเทศไทยค่ะ
อ๋อเหรอครับแล้วทำไมถึงเลือก
ค่ะ
Seattle ผมถามนิดนึง
เออพอดีแฟนอยู่ที่นี่
อ๋อ <laughs> ก็เลยย้ายมาเลยใช่ไหมอ๋อแล้วหลังจากนั้นก็คือทำงานอยู่ที่นี่ยาวเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ชอบไหมอากาศที่นี่
ชอบ ชอบธรรมชาติ ชอบอากาศ
ถ้าสมมติให้เลือกเมืองเมืองหนึ่งที่ไม่ใช่ Seattle พี่จะเลือกเมืองอะไร
อ่า Spokane
อืม
เพราะว่าที่นั่นจะธรรมชาติเยอะกว่านี้ มีทะเลสาบ นี่ก็ plan ว่าจะไปซื้อบ้านติดทะเลสาบที่นั่นตอนเกษียณ
โอ้อ๋อโอเคเพราะที่นี่มันธรรมชาติด้วยเนอะแล้วคนที่นี่เป็นยังไงพี่ว่า
แต่ก็ คนที่นี่ คือถ้าคนไทยนะ
ครับ
คนไทยทุกคนอะช่วยเหลือซึ่งกันและกันดีมาก ซึ่งแบบว่าคือเป็นอะไรที่เราเกินคาดหมายของเราอะ
ครับ
ว่า เออ คนไทยที่นี่เขาช่วยเหลือเกื้อ เกื้อกูลกันจริง
ช่วยเหลือกันเนาะอืมแล้วอยากบอกอะไรแบบคนไทยที่กำลังจะย้ายมาอเมริกาอะไรอย่างงี้ไหม
ๆนะเออ เอ่อ มาเถอะค่ะ คือบางคนอาจจะไปเจอในเฟซบุ๊กที่เขาลงว่าคนไทยจริง ๆ แล้วมันแบบอาจจะแบบหยิ่งหรืออะไร
อ่า
จริง ๆ ไม่ใช่ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณมาเจอคนไทยส่วนใหญ่ที่ใจดีหรือเปล่า เพราะยัง confirm ว่าที่เจอทุกคนเนี่ยไม่มีคนไหนที่หยิ่งหรืออะไรเลย ทุกคนใจดีหมด แล้วก็ เอ่อ เราคบกันแบบเราไม่เลือกวัยนะ เหมือนวัยเดียวกันหมด
อ่า เหมือนเหมือนเพื่อนกันหมดเลยอ่าอ่ะคือเนี่ยพอเดินมาบูธตรงบูธนี้อะไรเงี้ยคือมันมีบูธเยอะมากจนไม่รู้จะทำยังไงไหนแนะนำหน่อยได้ไหมครับนี่ชื่อพี่
ใช่เหมือนเพื่อนกันหมดเลย
ค่ะ
อะไรพี่ฝนเนาะ
ฝนค่ะน้องเซต
อ่าพี่ฝนอยู่ที่ Seattle นานยัง
อ่าจริงๆตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด แต่ว่าก็มีไปไปมาๆจากไทย Seattle อะไรอย่างเงี้ยบ้างใช่
อืมพี่ฝนทำอะไรอยู่ที่นี่ถามได้ไหมครับ
เป็นหมอฟันค่ะ เหมือนจะ <laughs> ไม่ไม่ได้แต่งตัวอย่างนี้ทำฟันนะคะ
หมอฟันเหรอ <laughs> อ่า
เห็นไหมเราก็เอ่อมีฉากอลังการจัดทำให้เหมือนกับอยู่แบบว่าเอ่อในสตูดิโอ
เขามีชุดให้เปลี่ยนด้วยเหรอ
มีชุดให้เปลี่ยนนี่ rack นี้
ไหนดูซิ
แล้วก็ในกระบอกนี้คือมันเอาออกมาไม่หมด แล้วก็นี่คือเต็นท์ที่สำหรับเปลี่ยนชุดนะคะ
อื
นี่คือเอ่อพนักงานต้อนรับของเรา
ม มีไซส์ฉันไหมอ่ะ มีไซส์ฉันปะ
เข็มกลัดกัดไปเชือกผูกไป
จริงๆอยากได้ชุดนี้มากกว่า
อ่ะเดี๋ยวถอดให้เลยอ่ะ
<laughs>
เติมคำในช่องว่าง
เอาสวัสดี
เติมคำในช่องว่าง
ลุงอะไรคะต้องไปเติมคำในช่องว่างเหรอ
อุ้ย มาได้มาแล้วได้ได้มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยของมันกำลังขึ้น
เดี๋ยวช่องใครวะ
น่ากลัวมาก มาเจอคนดังก็เป็นอย่างนี้
มอสชาร่า
มอสซาร่า
คุณไม่
อ๋อนี่สักเหรอเธอสักเหรอ
สากค่ะสากสากค่ะสาก
หนุมานอยู่ยงคงกระพันเมตตามหานิยม
เออ
นี่ค่ะมามาดูใกล้ๆ
ขอมีดมาลองฟันดูหน่อยได้ไหม
อุ้ยแหละ
<laughs> นี่นะครับไหนๆก็มาถึงนี่แล้วขาดไม่ได้ใช่ไหมเมืองไทยเราคือมีอะไรเด่นอาหารไทยและซึ่งเป็นอะไรที่เราชอบด้วยสิเดี๋ยวไปดูว่าอาหารไทยที่นี่เป็นยังไงบ้างที่ Seattle เนาะเขาบอกว่าบูธเนี่ยมีเยอะมากเดี๋ยวลองดูว่ามีกี่บูธอ่ะตอนนี้อยู่กับพี่ป้อมเนาะพี่ป้อมเป็นประจำอยู่ที่นี่ที่ซีแอตเทิล
ค่ะ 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 ก็ทำงานเป็นอาสาให้สมาคมไทย
อ่าทำไมถึงเลือก
ค่ะ
Seattle อ่ะผมอยากรู้
อา เพราะว่ อากาศน่าอยู่ <laughs> คนที่นี่ก็
คนที่นี่เป็นไงบ้าง
friendly ค่ะ
อ่า
ค่ะ
คนไทยอยู่ที่นี่เขาบอกว่าเยอะเป็นลำดับแบบ
เยอะค่ะมีทั้งใช่ค่ะ
ต้นๆเลย
เพราะว่ามีทั้งที่ทำงานเอ่อเป็น professional ทางด้าน tech นะคะ อยู่ tech company แล้วก็มีที่ทำร้านอาหาร ร้านอาหารไทยนี่ก็มีทั่ว
อืม
ค่ะ
อาบูธนี้เป็นหมูยออุบลเลยนะครับอันนี้เป็นหมูยออุบลเหรอครับ
ใช่ค่ะ แบบพริกไทยดำค่ะ แบบนี้เลยค่ะ
ไหนขอดูหน่อยสิอ่า
นี่ค่ะ หอมใบตองข้างในเป็นหมูยอพริกไทยดำ
อันนี้ทำเองหมดเลยปะครับ
ใช่ค่ะ สูตรอุบลเลยค่ะ
โอ้
นี่ค่ะ ดูซะก่อน
นี่
หรือหน้าตาเอารับสักชุดไหมคะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้ไหม
ควรไหม รับสักชุดไหมคะ น้ำยำ
ถามถามผมใช่ไหมหรือถามใคร
ถามผู้ชมทางบ้านค่ะค่ะเดี๋ยวไปชุด
นี่นี่แม่ค้าอยู่ Seattle มานานยังครับ
อ่า อันนี้อยู่ Seattle ค่ะ แต่อันนี้อยู่โอลิมเปียค่ะ อยู่ประมาณแปดปีแล้วค่ะ
อ๋อแปดปีแล้วทำไมทำไมถึงเลือกที่นี่อ่ะ
ค่ะ ทำไมถึงเลือกที่นี่
ผู้ชายหล่อ
<laughs> ผู้ชายค่ะ ผู้ชาย มีผู้ชายแบบว่า
ผู้ชายพามา
ผู้ชายมาค่ะ ใช่
แล้วข้อดีของ Seattle สามอย่างมีอะไรบ้างขอโทษนึง
สามอย่าง
อ่ะขอให้สามอย่าง
อ่ะ เอาใหญ่ ยาว ดก อ่ะ
อันนี้คืออะไรครับหมูยอ
ใหญ่ยาวดก
พอดีเอาหมูยอ
ใช่หมูยอค่ะ
อ๋อ
ถูกต้อง ส่วนดกนี่คือ อ่า เขียวชอุ่มค่ะ ดก
สีเขียว
อ๋อธรรมชาติ
ใช่ ดกดื่นธรรมชาติ ใช
อ๋
evergreen
่
อโอเคสวัสดีอ่ะแล้วพี่อยู่นานยัง
แวะมานะ กี่ปีหกปี ไม่น่านะแป๊บเดียว
หกปีทำไมถึงเลือกที่นี่อ่ะ
เหมือนเดิมค่ะ ผู้ชายพามา
ผู้ชายพามา
<laughs> แต่ว่าโอเคนะ เมืองสวยแล้วก็ evergreen แบบว่ามันเขียวตลอดอือหือแล้วก็มีที่
อืม
hiking มี
อ่าใช่เขาบอก nature ที่นี้สวยมาก
nature is beautiful oh my god I love hiking I outdoor stuff
แล้วจะฝากอะไรบ้างคนไทยที่แบบว่ากำลัง toxic อยู่ตอนนี้ว่าแบบเฮ้ยอเมริกามันดีจริงเหรอไม่อยากย้ายมาเลยเดี๋ยวโดนบูลลี่นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่บูลลี่นะ เขาให้เกียรติ
อืม
สิทธิ์เท่าเทียมกันหมดเลย
อยู่ที่เราจะเจอใครมากกว่าเมืองไทยก็มีเห็นไหมใช่ปะผมว่า
เมืองไทยก็มีมีหมดหมดทุกที่หมดแหละบูลลี่แต่ว่าอยู่ที่เราจะปรับทัศนคติยังไง
ใช่ อยู่ที่เรา
มีความสุขในทุกวันแต่ที่เนี่ยจะดีตรงที่ทุกคนแหละ เราปรับทัศนคติเราว่ามีความสุขในทุกๆวันก็พอแล้ว
นี่
จริง
โอ้ยเอามงไปเลย
จริงๆนะ
<laughs> จะบอกว่าคนที่นี่เยอะมากแล้วก็คนต่างชาติส่วนใหญ่ไม่ใช่คนไทยนะครับที่มาเพราะว่าเขาเห็นเป็นเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยเออคือแบบเทศกาลบ้านเราก็ดังเหมือนกันเนาะอันนี้มีบูธหมอดงหมอดูด้วยนะข้างหลังเซตเห็นปะเออ <laughs> ไม่ใช่มีแค่เมืองไทยนะจ๊ะที่นี่ก็มีนะครับพี่
ไข่หงส์ค่ะ
ไข่หงส์อ๋อไข่หงส์นี่ข้างในจะโล่งโล่งๆปะ
เออมันมันจะเป็นอ่ะมันมีไส้ถั่วเหมือนถั่วเหลืองอะค่ะไส้
<laughs>
mung bean นะคะแล้วก็ไส้ coconut ค่ะ
อืม
อันสีดำๆเนี่ยไส้ coconut ค่ะส่วนอันงาขาวเนี่ยไส้
อ๋อครับ
mung bean ค่ะ
พี่หมิวกับพี่ไก่อยู่นี่นานยัง
อ่าอยู่ที่นี่มา
นานนะครับ ยี่สิบปี
ยี่สิบกว่าปีค่ะ
ยี่สิบกว่าปี
ค่ะ
โอ้ก็คือมาอเมริกาครั้งแรกมาอยู่ที่นี่เลยป่ะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ อ๋อทำไมถึงเลือก Seattle ผมถามนิดนึง
อืมพี่เขามาเรียนที่นี่ค่ะ
อ๋อ
เขาแล้วเขาว่าชอบอะไรเงี้ยเราว่าเป็นแต่ก่อนเนี้ยสงบ แล้วก็รถไม่ติด และทุกอย่างก็ดูมันแบบง่ายๆ สบายๆ แต่ตอนนี้คนไทยเยอะขึ้นก็ดีใจค่ะ
ไม่ใช่เยอะธรรมดาเลยเยอะมาก
เยอะมากเลยค่ะ
ครับแล้วข้อดีของ Seattle สามสามอย่างเนี่ยอยากอยากบอกอะไรข้อดี
ที่ชอบมากคือคน
คน
ค่ะ คนแบบรู้สึกว่าจะ close to นะคะ แล้วก็ friendly
ครับ
แล้วก็มีมีน้ำใจ แล้วก็ทุกอย่างก็เป็นระบบระเบียบค่ะ
ธรรมชาติด้วย
ใช่ค่ะธรรมชาติก็สุดๆเลยค่ะ
อยากฝากอะไรคนไทยไหมครับว่าถ้าคนไทยที่จะมาอยู่ที่นี่กำลัง plan อยู่แล้วคิดอยู่ว่า เฮ้ยอืมอเมริกามันดีอย่างที่เราคิดจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
อย่างแรกต้องทำใจค่ะ แล้วก็อดทนต่อสู้ อดทนทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมรับที่จะเจออะไรที่สิ่งสิ่งใหม่ ๆ ในชีวิตแล้วลองอยู่ได้ค่ะ
มันมีอะไรดีๆเยอะ ทุกที่มีอะไรดีๆไม่ดีเนาะผมว่า
ค่ะอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่ไหนก็ได้ค่ะ ถ้าเราอดทนแล้วก็ขยัน
ใช่ยิ่ง เราโอกาสเยอะด้วยที่นี่
ใช่ค่ะ
อยู่ที่เราจะไขว่คว้าหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวลองบูธนี้นะครับบูธนี้มีอะไร เขาบอกว่ามีอ่าเขาเรียกว่าอะไรกล้วยทอดส้มตำเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปถามซิไม่อร่อยให้ถีบจริงเหรอ พี่คือลุงอ้วนอยู่นี่ปะครับ
นี่ค่ะ
อ๋อเหรอครับเพราะผมเห็นบอกว่าไม่อร่อยให้ถีบ
อ๋อจริงไม่ห้ามถีบลุงอ้วนนะคะ
อ๋อเหรอ
อร่อยยังไงลุง
อร่อยลุงอ้วนยังไง
เขาเป็นเจ้าดังอะค่ะที่นี่
ที่นี่เลยเหรอ
ของลุงอ้วนนะ เปิดปีละหนคือไม่ได้เปิดร้าน
ปีละหนทำไมต้องปีละหนนะ
เพราะว่าลุงขี้เกียจทำลุงอ้วนหยิ่ง
อ๋อลุงอ้วนหยิ่งนิดนึงอ่ะพี่แล้วพี่อยู่ร้านนี้ปะ
พี่อยู่แม่โขง
อ้าวทำไมมาร้านข้างๆอ่ะ
ช่วยเหลือกัน
อ๋ออ๋อน่ารักอ๋อแม่โขงนี่คือเหมือนผมเคยไป เป็นอันนี้ใช่ปะ
อยู่ที่
เขาเรียกว่าอะไร
เนีย Avenue ค่ะ
เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตไทยค่ะ
ตอนนั้นเหมือนที่เซตเคยไปนะ ใครไปตามดูคลิปเก่าได้นะครับ
ตอนนี้ก็เป็นของคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวเราก็ทำอีคอมเมิร์ซด้วยมีเว็บไซต์
แล้วพี่อยู่ Seattle มานานยัง
ยี่สิบ กว่าปีแล้วจ้ะ
ทำไมถึงเลือก Seattle ยี่สิบ ปีเลยเหรอ โอ้โห นานมาก
ใช่ มาทำธุรกิจต่อจากคุณแม่ค่ะ
อ่า ก็คือคุณแม่อยู่ที่นี่มาก่อนแล้ว
ใช่
แล้ว Seattle ดีอะไรไงครับมันดียังไง
มันเงียบ มันสงบค่ะ เป็นเมืองที่เขียว แล้วก็เอ่อเหมือนแบบมันไม่ไม่ค่อยมี crime เยอะเท่าที่อื่นตอนนี้
นะคะ มีผักสด มีผักที่หายากๆอะค่ะ
อันนี้ผักอ่าชะอมอ๋ออันนี้ปลูกเองเลยป่ะครับ
อันนี้ชะอมใช่แล้ว ไม่ค่ะ เราเอามาจากฟลอริดาหรือไม่ก็เอ่อพวก แอล เอ พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ที่นี่จะปลูกไม่ได้
อันเนี้ยสิ่งเนี้ยหายากที่สุด
ใช่ค่ะ Hot Basil ถูกต้อง
แทบจะไม่มีเลยก็คือ basil
ค่ะ
อันนี้ปลูกเอง
ปลูกเอง เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> เล่นเอาเพี้ยนเลยเออเอารับมาค่ะฟลอริดาค่ะ
อ่า
ต้องเป็นนะ รัฐที่อากาศร้อนๆเนาะ แอลเอ
ใช่ใช่
พวกเนี้ยค่ะเขาปลูกได้ ค่ะถ้าถ้าไปที่ร้านจริง ๆ เราก็จะมีผักผลไม้ อาหารสดเป็นแบบว่าเป็นมี Deli Department เราทำเองข้างในร้านนะคะ จะมีพวกของกินขนมไทย แล้วก็ของไทยของแห้ง มีแบบคือทุกอย่างอะค่ะ
แล้วคนเยอะมาก
มีใช่ ทุกอย่างที่คิดได้ก็ไม่ต้องขนมาจากไทยก็มาหาเอาที่นี่
อ่าที่นี่ได้หมดก็คือคนไทยที่มาอยู่
ใช่ได้หมด
Seattle ก็คือไม่ต้องอดละ
ใช่ไม่อดแน่นอนใช่ค่ะ
ไม่ต้องกลัวเลย ร้านอะไร แม่โขง
แม่โขงคิดถึงบ้านคิดถึงแม่โขงค่ะ
นี่โหจะบอกว่าคนไทยที่นี่พูดเลยว่า nice มากแล้วก็ friendly มากแล้วก็เซต happy มากที่ได้มาเนาะแล้วเดี๋ยวลองไปดูก่อนว่ามีอะไรอีกบ้าง บูธต่างๆ ส่วนใหญ่อะก็จะเป็นบูธแบบว่าอ่ากิจการร้านอาหาร แล้วก็บางคนนะครับขายของขายอาหารไม่ขายของที่ขายอาหารออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้โอกาสมาเปิดบูธที่นี่ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะครับเสร็จว่าอ่าคนไทยด้วยกันเนาะแล้วสนับสนุนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอะไรช่วยเหลือกันเงี้ยคือ happy มากที่ได้มาเดินวันนี้นะ อ่ะเมื่อกี้เข้ามาบูธประมาณหนึ่งแล้วนะแต่ไม่เคยได้สอยดาวเลย พี่อะขายดีผมก็เลย การขายดีก็เลยต้องแบบเออสอยดาวหน่อยหนึ่งเหรียญใช่ไหมต่อหนึ่งต่อหนึ่งเลขใช่ไหม
หนึ่งเหรียญต่อหนึ่งเหรียญหนึ่งใบถูกต้องค่ะถูกไหม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอห้าบาทเลยละกันมีห้าบาท
ห้าบาทห้าเหรียญไม่มีทอนนะคะ
ฮะ ไม่เป็นไรครับห้าเหรียญได้กี่อันได้สิบอันเหรอ
ได้เลย ห้าเหรียญห้าอันค่ะ
<laughs>
พี่ตาแล้ว
รางวัลใหญ่คืออะไรอยากรู้
รางวัลใหญ่คือใบใหญ่ ๆ นะคะ ก็กระเป๋าค่ะ
อ่า
มันมันก็มีอย่างเสื้อนี่มันจะนับเป็นอะไรล่ะคะ คือใหญ่คือราคามันอยู่ที่มูลค่าทางจิตใจอะถ้าหนู้ได้กำไรไปหนูเป็นผู้ชายหนูก็ไม่อยากได้อย่างงี้ถูกไหม
โอเค โอ แฟนหนูใส่ได้
จะได้เหรอคะ ก็มันอยู่ที่ใจเราอะค่ะอยากได้อะไรมันก็ใหญ่ค่ะ
<laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวขอเลือกขอ
เออเลือกเลย
อันไหนก็ได้ห้าอันใช่ไหมครับ
ห้าอันเลือกเลยค่ะ
ได้มาแล้วครับ
ได้อะไร
ได้เสื้อสองตัว
เสื้อสองตัวตายแล้วโชคดีมาก
อ่าไหนไหนคลี่ให้หน่อยเสื้อสวยไหมไหนดูดิ
เสื้อสวย เสื้อ
เออ
เสื้อเนี่ย พี่ว่ามันราคาสูงอ่ะหมายถึงว่าน่าจะ
อ่ามันแบบว่าอะไร Thai Association of Washington State ด้วยนะครับ
น่ารัก ฮาวา ใช่ค่ะ
ผมได้กำไรนะ
เก๋เท่มากใช่
กำไรนี่คือเป็นกำไร
เสื้อเสื้อเหรียญเดียวซื้อที่ไหนอ๋อใช่ อันนี้ไม่มีวันขาดทุนค่ะ
<laughs> เออได้กำไรแน่นอน
ได้กำ ได้กำไรแน่นอน
<laughs> ที่อยู่ Seattle นานยัง
เอ่อ Seattle เหรอคะอยู่ที่ไปไปมามาค่ะย้ายหลายรัฐ
อืม แล้วชอบไหมที่นี่
ชอบค่ะ
ทำไมถึงชอบ Seattle
ก็มันเป็นเมืองที่อากาศดีแล้วก็สวยแล้วก็มีเอ่อสถานที่ที่จะไปเยอะนะคะ แล้วก็ผู้คนก็น่ารัก
อืมคนก็น่ารัก
ใช่ คนไทยน่ารักคนไทยน่ารักเยอะ
เออ แล้วอยากฝากอะไรกับคนไทยที่แบบว่ากำลัง plan อยากที่จะย้ายมาอยู่อเมริกา หรือว่าอยากที่จะมามาเรียนต่อ
อืม
ที่อเมริกาไหมแบบว่าตอนนี้กำลังแบบมันมีข่าวที่แบบว่าเอ้ย toxic อยู่ว่าแบบเอ้ยอเมริกาแบบว่าคนไม่ดีนะ อันตรายนะนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยอยากฝากอะไรไหม
พี่ก็ว่าคนไม่ดีมันก็มีอยู่ทุกที่ คนดีมันก็มีอยู่ทุกที่
อืม
แต่ว่า
อา
มันก็ต้องมีคนดีมากกว่า มันเมืองถึงมันจะอยู่รอดถูกไหมล่ะคะถ้าเกิดเมืองไหนคนที่ไม่ดีเยอะมันก็
อา
มันก็อยู่ที่ความรู้สึกของเราอะค่ะอยู่ที่ไหนมันก็มีคนทั้งสองประเภทปนกันอยู่ที่ตัวเรา
ถูกต้อง อยู่ อยู่ที่ตัวเราจะเอาตัวเราไปไว้ที่ไหนมากกว่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เนาะ มงลงเลยนะ
<laughs>
<laughs> ขอบคุณนะครับครับ
ขอบขอบคุณนะคะน้องเซธสวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับเซตก็ออกมาจากงานแล้วเนาะจะบอกว่า happy มากมางานนี้นะคือคนไทยเยอะมากแล้วอาหารคืออร่อยมาก อาหารไม่ได้แพงมากด้วยนะครับผมก็อย่างที่บอกเนาะงานนี้จัดขึ้นทุกปีนะครับ ถ้ายังไงใครอยู่ Seattle นะ ปีนี้คงไม่ทันละต้องรอปีหน้าแล้วนะ และเดี๋ยวใครอยากให้เซตทำคลิปอะไรหรือว่าอยากให้เซตไปที่ไหนอีก หรือว่าอยากให้เซตเออเอออยากให้เซตทำอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันเนาะแล้วก็อย่าลืมติดตามในเพจ SETH CHAD ด้วยนะครับผมแล้วก็ใน YouTube และ Subscribe ด้วยนะจ๊ะ